คุณเริ่มต้นตั้งแต่จ้างงานเราดีไซน์ตำแหน่งนั้น match ไหม และก็สองการที่เอาเข้ามาในทำงานในทีม คุณ match กับ team member แบบไหน ใน พี ไอ สามารถบอกได้ว่าคนคนนี้ คนนี้กับคนนี้ทำงานร่วมกันจะทีมสไตล์แบบไหน อะไรทำให้ success ได้ คนนี้กับคนนี้ทำงานแล้วเป็นทีมแบบไหน อะไรให้ success ได้ อันนี้ก็คือภาพรวมภาพใหญ่นะคะ จะเห็นว่ามันจะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะคะ ส่วนที่ซ้ายสุดก็คือ diagnose เนี่ยเป็นการวิเคราะห์ว่าคนของเราองค์กรของเราทีมของเราผู้นำของเราอยู่ในตรงไหนก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ในแง่ของซ้ายสุด ถัดมาก็คือก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ design solution นะคะ ก็จะเห็นอยู่ตรงกลางๆตรงสีฟ้านะคะในขณะเดียวกันเครื่องไม้เครื่องมือถัดมาคือ Hire Solution ก็คือรับคนเข้ามาเป็นคนแบบไหนนะคะ อันสุดท้ายก็คือขวาสุดเลยก็คือ Inspire Solution แต่ถ้าจะเห็นว่า พี ไอ ต่างยังไงกับ DISC ก็จะเห็นว่าทั้งหมดเลย เริ่มต้นตั้งแต่ Diagnose Design Hire และก็ Inspire แต่ทั้งหมดนี้ที่เห็นใช่ไหมคะว่า พี ไอ cover หมดด้านบนที่เป็นวงกลม หมายความว่าไง คุณเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มจ้างงานนะคะเราดีไซน์ตำแหน่งนั้น match ไหม และก็สองการที่เอาเข้ามาในทำงานในทีม คุณ match กับ team member แบบไหน คุณ match กับองค์กรแบบนี้กลยุทธ์แบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นขอสไลด์ถัดไปนิดนึงนะคะว่าต่างกันยังไง อันนี้ก็คือเรื่องทีมนะคะว่ารับคนเข้ามาซึ่ง DISC สามารถที่จะคัดคนเข้ามาแล้วทุกจริตแต่วัดในแง่ของ personality behavioral แต่เขาทำงานกับคนอื่น ซึ่ง เอช อาร์ ที่นั่งอยู่ตรงนี้รู้ได้ยังไง ว่าเขาจะจอยทีมนี้ จอยทีมนั้นได้แบบไหน ใน พี ไอ สามารถบอกได้ว่าคนคนนี้ คนนี้กับคนนี้ทำงานร่วมกันจะทีมสไตล์แบบไหน อะไรทำให้ success ได้ คนนี้กับคนนี้ทำงานแล้วเป็นทีมแบบไหน อะไรให้ success ได้นะคะ พี ไอ มีทีมให้และมี take away มี coaching ทั้งหมดให้ขอสไลด์ต่อไปค่ะ นี่คือกลยุทธ์ คุณไม่ต้องออกแบบ คุณไม่ต้องไปสื่อสารให้หนักใจว่าจะสื่อสารกับทีมนั้นทีมนี้แบบไหน เขาบอกเขาจะไปดาวอังคารด้วยกลยุทธ์แบบนี้ แต่ทีมของเขา อยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ข้างนอกใช่ไหมอยู่อยู่ปริมณฑลค่ะ
ปริมณฑล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทีมปริมณฑลแต่ไปดาวอังคารได้ไหม คุณจะไปบอกกับผู้นำกับคนอื่นบอกว่า กลยุทธ์นี้เอาไว้ก่อนไหม พัฒนาคนให้เราก่อนจากปริมณฑลมาเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วค่อยไปที่อื่นได้ไหม อันนี้ก็คือเอาแค่ชื่อเขาพลอตออกมาเป็นทีม และเอากลยุทธ์ไป match และระบบจะบอกเลยว่าไกด์เลยว่า ใช่หรือไม่ใช่ รอก่อนไหม คนที่คุณมีอยู่ ทีมที่คุณมีอยู่ เหมาะที่จะไปดาวอังคารตอนนี้ หรือคนที่คุณมีอยู่ ทีมที่คุณมีอยู่ อยู่ปริมณฑลก่อนดีไหม และจะพัฒนาตรงไหน ขอหน้าถัดไปค่ะ
ระหว่างนี้รอผม sharing นิดนึงครับว่าผมรู้สึกว่าเครื่องมือ
อ่ะค่ะ
พี ไอ อะครับทำให้ผมรู้จักตัวเองมากขึ้นเหมือนหมอดูเลยครับเอ่อผมรู้สึกว่าเฮ้ยปกติผมก็จะคุ้นชินกับ DISC นะครับเนาะแล้วก็มันเราเป็น partner กันก็พี่แนทไหนลองเอาเครื่องมือนี้มาทำกับผมหน่อยทำกับทีมผมเนี่ยพอจากที่แบบเจอกันครั้งแรกครับพี่แนทแบบทำนายผมเนี่ยเหมือนหมอดูเลยครับผมเฮ้ยรู้ได้ไงว่าเพราะว่าในอาชีพผมด้วยงานผมเนี่ยต้องคน on stage นะครับนะแต่พี่แนทบอกเลยว่าจากเครื่องมือ พี ไอ ทำให้รู้เลยว่าตัวผมจริงผมเป็น super introvert นะครับเนาะแล้วก็ฝืนมากๆครับ
เชื่อหรือไม่ คือสิ่งที่เรามองเห็น เราอาจจะบอกว่าอาจารย์ be comfortable ที่จะอยู่ on stage control stage ได้ข้างล่างข้างบนและ audience ทั้งหมดได้ แต่ตัวตนจริงๆ เป็นคนค่อนข้างที่ private
ครับ
จริงๆ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ข้างหลังและเน้นกระบวนการให้ success ได้
ครับ
แต่การ on stage คือการดึง audience audience ทั้งหมด draw attention มา เพราะฉะนั้น พี ไอ วัดที่ drive แรงขับเคลื่อนของอาจารย์บีคืออะไร และปรับตัวไปแบบไหน เพราะฉะนั้น
ครับ
พี ไอ ต่างจากตัวอื่นก็คือ จะมองเห็นเลยว่าอาจารย์บีเป็นเด็กชายบีเป็นแบบไหนจะเห็นนะคะ แล้วก็อาจารย์บีเนี่ยเปลี่ยนตัวเองในแง่ของ self concept คือการทำงานใส่หมวกของ ซี อี โอ และ Founder ของ Beyondtraining เป็นแบบไหน และในขณะเดียวกัน สิ่งที่คนอื่น perceive ก็คือ synthesis เนี่ย อาจารย์บีเป็นคนแบบเสื้อแดงหรือเสื้อขาว
ครับ
นะคะ อันนี้ก็คือ พี ไอ ต่างกับ DISC โดยการรู้ว่าคุณตัวตนของคุณเป็นใคร
ครับ
อาจารย์บีเป็นนก เกิดมาเป็นนกบินอยู่ข้างบน แต่ตอนนี้อาจารย์บีเป็นฉลามทำงานอยู่ในน้ำเป็นปลา แน่นอนบางครั้งอาจารย์บีอึดอัด อาจารย์บีรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเรา ทดท้อห่อเหี่ยว แต่ พี ไอ บอกว่าอาจารย์คะเก่งจังเลยเป็นได้ทั้งนกและปลา
ครับ
สุดท้ายความคาดหวังของคนอื่นคือ synthesis เห็นไหมคะ อาจารย์อาจารย์บีเป็นทั้งนกและปลา แล้วคนอื่นคาดหวังอย่างอื่น อาจารย์บีอาจจะมีความรู้สึกว่าจะเอาอะไรกับฉันอีก แต่สุดท้ายแล้ว ทุกคนทำได้ทุกหน้าที่ทุกงานทุกส่วน แต่แค่รู้ว่า self awareness เราคือใคร
ค รับ
what make you happy ถ้าเป็น เอช อาร์ ถ้าคุณมีเครื่องไม้เครื่องมือนี้ บอกได้เลยว่าคุณเป็นแม่หมอและพ่อหมอในอนาคต
ได้เลยครับ